เอ้าอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยระเบิดเอ้า ลูกไฟโอ้โหลูกไฟวิญญาณ
Today will be a worthy test.
ขอโดนหน่อยนึงเปี้ยงเรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าวมีคนหิวมีคนหิว
การที่ออกมันออกตีเร็วมานะ
เอยุ
Are you lonely? I can help.
ก็คลิปนี้นะครับ PODS จะใช้เป็นไอเทมเซตเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะมีพิเศษอย่างนึงก็คือ ไอตรงผ้าโคกหัวที่เอาไว้ล้างสถานะนะครับ PODS ลองเปลี่ยนเป็นโปรโตเบลนะครับ ก็คือ missile ที่เอาไว้ช่วยพุ่งแดนนะ มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นประมาณไหนฮะ ไป enjoy กับเกมนี้เลย
เอาไม่ได้ซื้อของ
อู้
Waste not a minute. Their heartbeats quicken.
อย่าบอก นะเวนมิดอ่ะ ใช่ ระวังนะ
Test your strength.
ยาสุโอะคุง จิ้มทีหนึ่ง
Quiet. Your skill against mine. Today will be a worthy test.
Thank you.
Act free of doubt.
ฮ่าฮ่า โอ้
Their heartbeats quicken.
เหลือกันคนละจิตหนึ่ง
Quiet steps.
โอ้แฟดเลยเหรอ ผมไม่มี skill
มาสิ
Endless trials await.
มาสิ โอ้โห
A flaw in your technique.
หายละ
Today will be a worthy test.
ผลไม้นี่เกิดทุกๆกี่นาทีนะ ผมจำไม่ได้สองไหม
Turret is under attack.
ใช่ครับสองนาที
เฮ้ยกดไฟไม่ทัน
ไม่ได้กดไฟไม่ทันมึงตั้งจักรวาลผิด <laughs>
เออผิดด้านผิดด้าน
Quiet steps.
จบแล้วใครคุ้ง
<laughs>
Fear clouds your mind.
มัวแต่แบบเล็ง skill สองไงมันจะโดนไหมวะมันจะโดนไหม ตัวนี้มันต้อง คุมระยะดีๆอ่ะต้องยืน
Waste not
ต้องใจเย็นๆตัวมันไม่ใช่ตัวต้นเกม
ดีๆ เออ
Your skill against mine.
แต่ไฟก็ต้องแบบนิดนึง รอจังหวะศัตรูพลาดอ่ะแล้วก็สวน เลนบนถอย ได้
Today will be a worthy test.
ฮ่าฮ่า
Engage.
แป๊บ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 ไม่มีเคาน์เตอร์ <laughs> ผลัก
เด้งมาเด้งกลับ
Slain.
เด้งสองทีเลยกลับ
Speed.
ผลักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะถึงป้อมแล้วเนี่ย
บ้านเลย
Middle turret is under attack.
อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาตัวมันแรงมาก
Danger.
Quiet steps.
ถึงมันจะเวลน้อยกว่าเราก็ยังสู้ไม่ได้
Danger.
Comes forth.
ตัวโคตรแรงตัวบ้าอะไรวะ
อย่าให้ลิโต้ได้ nerf
status แม่งนำคนอื่นริ้วอ่ะจริง
Today will be a worthy test.
Middle turret is under attack.
nerf base damage หน่อยครับ buff base damage มังกรผมหน่อยก็ดีนะผมว่ามันเบาไปหน่อยนึงลาดคีมไม่ค่อยได้เลย
Fear clouds your mind.
มันโดน nerf ไปแล้วไง
อืม
Ally slain. Enemy double kill.
โอ้โห
Ally slain. Enemy slain.
แฟดลั่นเลยอ่ะ
Top turret is under attack. Dragon has spawned.
นี่อ้อถัง แม่น
You have slain an enemy.
เฮ้ยมาจากไหน
Quiet steps.
ยาสุโอะมันรีคอร์มันไม่กลับยาสุโอะหายนะครับระวังไปมี
ไงบ้างครับเลนล่าง
มันตีปูอยู่
ทักทายกับชินเฉามาแล้วครับ
<laughs> วิ่งไปอีกแล้ว ไหนๆเขาก็ไปแล้วผมก็ตามดีกว่า
แหมมาช่วงนาทีเผลอ อี
ตามลูกประคำไม่ทันเอาชิบหายละ หายแล้วชิบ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 หาย
Today will be a worthy
โอ้ ดูแคนพี่เนาะ
โอ้ย โดนได้ยังไง เปี้ยงอุ้ยโดนหมดเลยสามตัวโอเค
Have slain an enemy.
ได้อยู่
Enemy slain.
ถ้าเพื่อนได้หมดผมก็ภูมิใจแล้ว
Double kill.
โอ้
Top turret is under attack.
ไม่มีอันนี้ตามว่ะ
Retreat.
บิวฟอร์ทีมดีกว่า
แม่สเต็ปเยอะนะคุณ
Find your center.
กลับก็ได้
Engage. Top turret is under attack.
รอรอรอเดี๋ยวไปช่วย
จิ้มทีหนึ่ง
โอ้แต่ยี่สิบเจ็ดวีพี่มีอินเฟกอะ
Act free of doubt.
The Rift Herald has spawned.
แต่เขากลับ แล้วก็
จุ้ง
Waste not a minute.
ทอร์เนโดมาสิ มันแฟดไปแล้วนะพี่
ครับ
เมื่อกี้มันแฟดเพื่อจะไม่รู้มันพยายามจะแฟด คิวยกผมหรือมันพยายามจะทำอะไร
มีชาวอยู่นี่นะ
Fear clouds your mind.
ไปครับพี่ โอ้กลับละ
พี่พี่แค่วิ่งมาให้มันเห็นกันว่าเฮ้ยมีลิ
ไม่เรา
May your spirit
ชินนะ
ถอยเลย
peace.
Middle turret is under attack.
กี้เหมือนอาลีจะมานะเดี๋ยวดูก่อน
Your skill and mine.
ตรงไหนวะ
Waste not a minute.
นี่มาแล้ว ปล่อยจักรวาลผิดที่อีกแล้ว อ๋อ
เฮ้ยต้องจริง
กำลังรีบวิ่งไปครับ
Ally slain.
ที่ไอแคนอะไอแคนช่วยมันเยอะ
ไม่ได้ ถอยก่อนได้นะถอยก่อนได้นะ
Quiet step.
Danger.
Right firm.
Middle turret is under attack.
เฮ้ย
Waste not a minute.
You are unstoppable. Top turret is under attack.
Their heartbeat quickens.
Top turret is under attack.
ชิด
Ally slain.
No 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 เยอะ
Retreat.
Today will be a worthy
Ally slain. Enemy slain.
Top
กดทุกอย่าง <laughs> กดทุกอย่างที่มี
Act free of doubt.
ล้มชิงเฉาตัวเดียว
บนแตกอะพี่
Top turret is under attack.
แต่เมื่อกี้ล่างเราโดนนะเขาเขากัน
Find
Bottom turret is under attack.
เขาท่วงบี แข้งกับไอ้นี่ไว้ให้
First turret destroyed.
พี่ว่าได้ไหม ตอนนี้เขาจะได้ยินเสียงเราอีกยี่สิบวิผมว่าได้แหละ
ทำไมมันลูกเล็กจังวะไม่ได้ตั้งมาตักเล่นนาน
Your skill against mine.
ผมไม่มีสามอ่ะก็เลยไม่ได้ตั้งกันใหญ่
อ๋อไม่เป็นไร
Middle turret is under attack.
เอาป้อมอีก แล้ว
Retreat. Attack this champion. Lost.
Quiet steps.
เอ้าอีกแล้วเหรอ
Ally slain.
เอ้ยเอ้ยระเบิดเอ้า
Ally slain.
ลูกไฟโอ้โหลูกไฟวิญญาณ
You are dominating.
Today will be a worthy test.
อือฮึโอเคเลยเวนทีบส่งให้
ไม่ชินกับการที่มันออกตีเร็วอะ
เขาคงน่าจะแบบหงุดหงิดกับความไวของนิ้วพี่จริง
Applaud your technique.
โหอาลีออกตัดเลือดไอเทม สองเลยหรือ
Waste not a minute.
เอามาตัดใครวะ
ทีมเรามีใครดูดเหรอ
<coughs> โซน่า
ผมไง
เออเนาะได้อยู่
Ally slain.
อือหือยับยับเลยล่าง
Find your center.
ชิบหายแล้วตก
Ally slain.
เฮ้ยทำไมมันแบบมันเร็วมากเลยอะ
Enemy slain. Enemy killing spree.
มันออกตีเร็ว
You are godlike.
ไม่ชินอะ
Applaud your technique.
สามตัวแล้วโอ้
Top turret is under attack. Destroyed. Attack this champion.
เฮ้ย เอาแต่ป้อมหรือไงนี่
Middle turret is under attack.
มาแกล้งบ้างโอ้โหแรกๆนี่แกล้งนี่จังเลยนะหลังๆมา เอาแต่ป้อม
Top turret is under attack.
Endless trials.
Top turret is under attack.
โอ้โหเล่นบนอะไรวะเนี่ย
Turret lost.
ไหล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 โอ้ยชิบหายโอ้โหโล
อืม
ลม
Baron Nashor has spawned.
ขอโดนหน่อยนึงเปี้ยงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Middle turret is under attack.
อ้าวอ้าวอ้าวมีคนหิวมีคนหิว
Legendary. Enemy slain.
การที่ออกมันออก
อย่ายุ
Shut down.
ตีเร็วมาแล้วมันแบบน่าหงุดหงิด
Engage.
ทำไมออกมันถึงออกอันนั้นอันแรกอันแรก
ดึงมันดิ โอ้ไม่ดึง
อืมไปไป
Bottom turret is under attack.
แล้วช่างมัน
Enemy turret destroyed.
Today will be a work.
ทันปะ
Bottom turret is under attack. You are legendary. Turret lost.
Speed becomes force. Quiet steps.
กลับบ้าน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 อ๋อโดนตีโอ้ดี
โอ้
ช่วยอยู่มาช่วยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วช่วยแล้ว
มันไม่โดดตาม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
On my way.
โอ้
มา
Fear clouds your mind.
เรโดมา โอ้
Waste not a minute.
จะบินตามรูปประคำทันไหมเนี่ย อืมยังยาวอีก โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอาลีโดนสองเกือบตาย กำลังวิ่งอยู่ อืมมันเลือดเด้งสูงจังเลยเลือดเด้งสูง
Slain.
Quiet step.
เอเนจีหมดแล้วอ่ะพี่ไฟต่อไม่ได้แล้ว
นิดนึงวิ่งเข้ามาเออวิ่งเข้ามาชน
Comes
ดีนะมันวิ่งมาชนเองเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้
Ally slain.
เฮ้ยเรื่องวิ่งไปหาลูกบอล
วี
Double kill. Ally slain.
ไม่อยู่ก็วิ่งไปหาลูกบอลนู้น
ตัวที่พี่เล่นถ้าผมไม่เข้าไปดูตรงตัวละครนี้ผมไม่รู้เลยว่าเขามาอ๋อ
ชึบชึบวิ่งเฉียด สวัสดีซินเชา ลาก่อนซินเชา
มีใครซ้อนปะ
ไม่ครับ
Quiet step.
เฟลหมดเลยกู
โซน่าบัฟฟ้า
Endless trials await.
มังกรเราจะเอา <laughs> ยังไม่ได้ใครตีเลย
มันเอาไม่ได้เออ
ไม่มีใครตีได้เลยโอ้ยเยอะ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 
ต้องให้ต้องให้ carry มาช่วย
เยอะมากแครี่เราอยู่ไหนอยู่นี่
Your skill against mine. Quiet steps.
อุ้ยเอ้า อะไรวะไม่โดนอยู่เลยแป๊บนึงตัวทองก่อนตัวทองก่อน โอ้ยอย่าวิ่งตามผมมา
อันนี้ฟุตอะมีปะ
Endless trials.
เก็บอยู่นะ เอ้าตีติดแต่มันเนียนจบแล้ว
Quiet steps.
Enemy slain. Enemy slain. Enemy slain.
อื มไหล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 ยิงไหล
Enemy turret destroyed.
เจอรีพิวๆแบบนี้บอกเลยเซ็งมีเซ็ง
อืม
มีเซ็ง
ตอนเล่นโซก็เล่นเล่นได้นะผมว่า
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ไม่มันมัน late
สำหรับใครที่อยากจะเล่น
ตัว late ตัว late แค่แบบใจเย็นๆต้นเกมมันโดน nerf damage ลงมา ใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวตัวมันจะเก่งเองในท้ายเกม ไม่ต้องไปแบบรีบ
ได้อีกปั๊ม
แล้วก็เวลาเจอเซตก็อย่าหยิบนะครับ
ไม่ได้ช่วยเลย
ต้องรอดูอะรอดูสเกลมันจะขนาดไหน
เตรียมตัวรวม
สนใจบาลอนไหม
ไปดิ
ไม่น่าทัน
เพราะว่าแค่ยืนปั่นเฉยๆดู damage ก็แบบระเบิดระเบ้อ
เฮ้ยทันปะวะ
อืมไม่น่าทันแล้ว กลับดีกว่า
อุ้ยโดน slow ก่อนโดนผีกัดโอ้ยอย่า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 โอ๊ยอืมไม่เป็นไรคุ้มแล้วคุ้มสุดแล้วไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้โอ้โซน่าสายบูอีกแล้วครับคนนี้
เป็นจ๋า
บาลอนบาลอนเอาบาลอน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 
ออกกึ่งโป๊กด้วยนะผมว่าออกโป๊กไปเลยก็ดีกว่านะโซน่าผมว่า damage
แต่ผมไล่เวทก่อน เคเวนเข้าป่าไปแล้ว
เฮ้ยมาช่วยหน่อยเฮ้ย
มันคุ้ม
ครับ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  วิ่งกับโซน่าไปอยู่
จะตายแล้วจ้ะจะตายรีเจนไม่ไหวแล้ว
ตัวไม่ได้ถึกขนาดนั้นระวังยาโอะไม่ไม่น่ามาพูดอย่างนั้น
Applaud your technique. Waste not a minute. Quiet steps.
อืม
เพิ่งตื่นแล้วเห็น stream อ๋อขอบคุณครับ
เออ โอ้โหเวทนี่มันแรงจริงๆเลย
พี่แก
หายไปไหนแล้ววะ
เอาหายไปไหน
เฮ้ยเอ้า
พี่ปอใช้มือถืออะไรครับ
<chuckles>
เอาหาย
Android ครับใช้ปอใช้ Android ครับเอ่อ อาร์ โอจี
อยู่นี่ใช่ไหมอ๋อ
Phone สามครับ
Waste not a minute.
เอ้ยเจอตัวแล้ว
ความสงสัยความสงสัยที่ว่า Android ทำไมลื่นจังหายไปเลยครับพอพูดว่า อาร์ โอ จี สาม <chuckles>
จะเอาเลนอื่นขึ้นมาไหมอะเนี่ยสองเลนอะ
เอาเลนอื่นขึ้นดีกว่าไม่น่าจะขึ้นได้
มันดันยากอะเออเดี๋ยวก่อนจะดีเหรอวะ
ขึ้นยาก เดี๋ยวผมดันบนเองได้ได้ผมว่าได้ปิดแข้งยังไม่เกิดยังไม่มีตัวดึง เวนอยู่บนนะ
Enemy turret destroyed.
เอาด้วย
อู้
The Elder Dragon has spawned.
damage นี้มัน
Enemy turret
ก็มาสิ
ดาเลียสครับ
destroyed.
ดาเลียส ดาเวน อีเวลีนของปอสครับ
Ally slain.
อากาลิทุกตัวเลยครับว่างั้นเถอะ
Shut down.
ต้องรอดูก่อนว่าสเกล มันจะประมาณไหนนะ
อ้าวไปไหนครับเนี่ย
เอ่อ
โอ๊ยกด
ระยะอก
blink ออกไม่ทันเมื่อกี้ กด blink ไปอัน
Ally slain.
สกิลสองเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เวนตายไม่เป็นไร ผมว่าคุ้มสุดแล้วนะ
ไม่มีใครมากันเลยเหรอ
Destroyed.
<chuckles> เมื่อกี้มันไปเอาบนนะ
บนนะ
อื้อฮือ blink ไหล ๆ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  ยิง missile
สู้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 อ่ะเดี๋ยวพี่ยืนให้กำลังใจเลย
เปี้ยงเฮ้ย เปี้ยง <chuckles> เกราะเด้ง โอ๊ย โอ้ ยังแรงอีก
พี่ยืนให้กำลังใจเลยนะพี่ไม่ช่วยเลยนะอ่ะ
เออ
Endless trials.
ไอ้ ถ้าโล่ทำไมมันกว้างขึ้นอะ มันเป็นที่อัป level ใช่ไหม?
Unstoppable.
อ่าสวยงามครับ เอ้า
<coughs>
<chuckles>
ครับ
Ally slain. Shut down.
ผมว่ามันก็เล่นได้นะ ไม่ได้อะไร
Victory!
น่ารำคาญเฉย ๆ ผมพูดเลย ได้แค่นั้น